หน้า93แห่งวงนี้นะคะ วง twice ค่ะ เล็กนะ คนนี้โครงหน้าออกเหลี่ยมๆ คมๆ นะคะ ช่วงโหนกแก้มคือชัดอยู่นะ แต่ว่าเป็นชัดแบบเทปลงนะคะอุ้ยดูสวยละมุนเหมือนกันนะ ตาก็คือแบบมีความแบบ curve สวยมี dolly eye นิดๆนะคะ จมูกนี่คือโด่งมากถึงแม้ว่าจะมี hump เล็กๆนะคะช่วงโครงหน้าโดยรวมคือได้สัดส่วนมากเลยค่ะ คนนี้แอบแบบโครงหน้าชัดรูปหัวใจนิดนึงค่ะ ก็แบบว่าจมูกตรงๆนะคะ แล้วก็ปากนี่มีเนื้อหนาบนและล่างเลยนะคะ ตานี่มีชั้นชัดนะ แล้วก็คิ้วค่อนข้างตรงนะคะ เรียกว่าโครงหน้าเป็นรูปหัวใจจริงจังเลยแหละ จมูกค่อนข้างหนาใหญ่นะคะ ดูแล้วก็แบบเป็นคน curve โครงหน้าสวยนะคะ คนนี้โครงหน้าเรียวนะคะ แต่ว่าหางตาดูแบบแอบตกๆนิดนึง ตานี่เป็นชั้นหลบในนะคะ เรียกว่าหน้าเนี่ยมีความเทปลงขอบกรามค่อนข้างชัดเลยนะ แล้วก็จริงๆดูเหมือนช่วงล่างค่อนข้างสั้นนิดนึงค่ะ เวลามองหน้าตรงนะคะ ช่วงปากก็แบบเหมือนกับปากบนล่างใกล้ๆกันนะคะ มีเนื้อปากพอสมควรเลยค่ะ จมูกก็เรียก